เข้ามาแล้วมาแลกคูปอง 2,000 บาทลดราคา 150 บาทเพื่อนๆจะซื้อของเยอะๆ ก็มาแลก คูปองเสร็จแล้วก็เดินซื้อของ คุณก็ได้ราคาลดและพรุ่งนี้ก็มาซื้อใหม่ให้หมดจำนวน 2,000 บาท เขาก็ให้เวลาระยะเวลาอยู่ประมาณ 4-5 วันนี่แหละเนาะ โอเคนะครับตลาดเนื้อสัตว์ตลาดไทย ครับผมเพื่อนใหญ่ อลังการมาก อ้าวมาทำไม ทำคลิปหน่อยมันไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย ฮะ
ไม่รู้เพิ่งมาเข้ามาแรกเลยวันแรกเลยเนี่ย
ห้องแอร์แอร์มาเลย
แอร์หมดเลยอันนั้นไอ้ที่วางของมัน
เหรอ
แอร์ด้วย
โอ้โหอลังการเลยนี่พวกไก่พวกอะไรย้ายมาหมดเลย
หมดแล้ว
เหรอ ซื้ออะไรกี่อย่าง
หมู
เอาเห็นเขาแลกจุดตรงนั้นแลกอะไร
คูปองบอกที2,000ได้150 100อะไรเพิ่งเข้าแรกวันแรกเลยเข้ามาดู
อ๋อเหรอรถ เหรอ เพิ่งมาวันแรกเหมือนกันเหรอ โอ้ ปิดมาแล้วอ่ะนู้นปิดมาแล้วอ่ะนู้นปิดมาแล้ว
เขายังไม่ปิดไอ้นี่มันเรือของทะเล
เหรอ
ปลา
แล้วทะเลจะมานี้ด้วยไหม
ไม่รู้เรือทะเลแล้วน่าจะรวมไป ของพวกผมข้างนอกอ่ะ
โอ้
หลายปี
โหอลังการมาก โอ้ เลือด สวยงามมากเลย โอ้โหสุดยอดเลยทั้งหมูทั้งเนื้อ ห้องแอร์ บริการดีมากเลยใหญ่อลังการมากครับเพื่อนๆโอ้โห สุดยอด โล190 บาท190 120ตามไซส์ สวย สะอาดตลอดเลยดูพื้นเขาต้องให้สะอาดตลอด ยอด โอ้นี่ทำอะไรกันนะ ข้างในนี่ตู้กระจกอีกทีนึง แร่ โอ้ <laughs> เนี่ยมีทั้งไอ้นี่หางมันนั่น ยอดร้าน อลังการมากครับพี่น้อง ร้าน แอร์เย็นฉ่ำเลยพี่น้องเย็น โอ้โห สมพรก็ว่าเหมือนร้านทองประสงค์อะไรสดก็บอก เหมือนร้านทองเลยเพื่อน ยอด ตอนแรกเราก็นึกว่าร้านทองเขาประดับมาเป็นร้านใหม่ๆยอดยอดเยี่ยมเยี่ยมยอด มีร้านหมู มีปอดก็มี หมูดีสี ตลาดไทย เป็นหมูดีสีตลาดไทยแต่ว่าผสมเขา ไลฟ์สดตรงนี้เลย นี่ หมูดีสีตลาดไทยครับเพื่อนๆต้องเข้ามาเจอหมูดีสีตลาดไทย ใหญ่ที่สุด โอ้โหอันนี้หมูเหมือนกันนะร้านหมูเหมือนกัน แม่ค้าก็บริการดีด้วยนะแม่ค้าก็สวยๆสวยมาก หมู เยี่ยมมาก โอ้ มีหลากหลายราคาให้เราเลือกครับร้านหมูเพื่อนๆยอด โอ้ยอลังการมากเลยพี่น้อง ย้ายมาอยู่ในห้องแอร์นะครับประตูนี้เราไม่ต้องเปิดเราเดินเข้าไปเหมือนเซเว่นเลย มันจะเปิดปิดเข้ามาเองประตู เราก็จะตั้งเวลาปิด เยี่ยม หมูเห็ดเป็ดไก่มีหมดทุกอย่าง เราเลือก120มีอย่าง120 บาทก็มี หั่น กิโลละ120 120ก็มีหมูบดโอ้120หมูบดนี่ 80 บาท พวกตับพวกอะไร80มีตับ80พวกอะไร65 บาทหัวใจเนาะ65 บาทนี่ ตามราคาเลย ไก่โซนนี้เป็นโซนไก่พี่น้องไก่ บ้าน ไก่ก็ราคาโล130 บาทไก่ โอ้ไก่ตัวใหญ่ โอ้ตัวละ60 บาท ตัวเดียวเหรอ
ตัวละ60 บาท
ขายเป็นตัวอ๋อ เรียกว่าขายเป็นตัว อ๋อขายเป็นโล โลละ60 บาทเพื่อนโล60 บาท สุดยอด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอทำคลิปแป๊บหนึ่ง โอ้ สู่รอบด้านเลยเพื่อนรอบ ตัว เจมเปรม คนที่ชาย ไก่ ตรงนี้เป็นโซนไก่เพื่อนๆมีโซนไก่โซนเนื้อหมู โล65 บาท ราคาเท่ากันหมด โอ้โหเนื้อวัวเนื้อควาย ยอดมาก สวัสดีครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ